เราดอกไม้
เออน้องคู่
พูดพูดอะไรเหมือนสุบานเนาะ คือมีแต่
ก็พากันมาจะควันสิเด่น
<laughs> อะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ไม่
เอาเอื้อนหายด้วยเอา
ไล่หมดแล้วน้องพักแวน
นี่น้องแฟนมา
น้องเงี้ย
โน่นอยู่ยุแกนี่
เออน้องจานสมิง
บ้านน้องจันไหนก่อน
น้องจานสมิง อยู่น้ำกัน
น้องจัน
เออ เป็นยังกูต้องหูจักกูบ่นี่
คือจัก
กูเขียนใส่กระดาษ
เอาว่าอยู่นี่ว่าแม่นดิ
เออก็ไม่อยู่นี่ละ
เออบ้านอยู่นี่ว่าแม่นดิ
มาหาผัว
ผัวเจ้าคือไผ
ผัวคอยน่ะ
อย่าบอกว่าคู่บีเด้อ
อยู่บ่อยู่หมู่สิบ
อยู่มุทิเออเอาซื้อวางเลย
กำนันกิตติศักดิ์
กำนัน
กำนันกิตติศักดิ์ หรือพี่โอเล่ของน้องมอดนี่แหละ
โอ้พี่โอเล่
เออถ้ากำนันบ่เอากูจะไปเอาผู้ละ
เอาไป
ร้อยตำรวจเอกภาคภูมิ
ปาด
นายก
กินของหลวงเลยนะ
ไม่
<laughs>
อมของหลวงจริง
โอ้ มัน
มีความผิดเด้
คิดโทษหนักเลยดิ
ใช่ล่ะลูกสาวไม่ยายงมาว่าลูกสาวไม่ยายง
มาตัว
นั่งอยู่ใส่
ได้ล่ะ
ใช่ล่ะ
คุณ
โอ้เข้าไปอยู่เด้ออยู่บ้านมันนี่เข้าไปอยู่
ได้ล่ะ เออ พยายามบ้านอยู่
เออว่าจะไปไหวขาดไม่ยายงฉันไปเลาะเลาะหาจนทั่ววัดก็ไม่เห็น
แต่ ได้ไหวบ่ปะเนี่ย
บัดบัดมาถามลูกสาวล่ะบ่ได้เอาไปไว้วัดว่าเอาไว้ข้างเทิงนะ
เอาไปตั้งเงี้ย
เออว่าไปหยังอยู่นี่ก็ได้นี่พ่อเอ้ย
เออเบิ่งแง่
ลูกมาหาเด้อมาใกล้บ้าน
นี่
ผู้ใดเอิ้นกู
เอ้
ว่า
ไปกัน
เออเดินทางมาแต่โคราชจังมันไก่
เอากะไก่ก็โคราชมาสารคาม
พูดแล้วขึ้นจากโคราชมาลงขอนแก่นจากขอนแก่นต่อมาเชียงยืน
จ้า
โอ้ยยังโตลงเชียงยืนยังบ่พอที่เขามาได้นี่อีกบาท
เอาไม่ไม่อยากคนนั้น
หารถก็หาอย่างสมัยตะกี้
ทำไมไม่ขับรถมาเองล่ะครับ
ค่อยขับมาแล้ว ลำคาญตำรวจตั้งด่าน
ลำคาญเป็นยัง
ตั้งบ่ตั้งซื่อๆเล่ขันเอิ้นเฮาน่ะชวนเฮากินเหล้าพร้อม
บ่มีหรอกครับตำรวจข้างในส่วนส่วนคนขับรถกินเหล้าเลย
นี่
เพิ่นว่าจังได
พอรถจอดปุ๊บหมุนกระจกลงยายกินเหล้าไหม กูก็ว่าที่ไหนคะ สักเป็กก็ดี
ไม่ใช่เพิ่นว่าอย่าดื่ม โอ้ ยางมาเอิ้นมอดซื่อๆเนี่ย
แค่นี้เนี่ย เออ พ่อใหญ่อ้วนเนี่ยกูว่าผู้ใด
เอา อ้วน
เออ
ซื้อเต็มๆแล้วติ
พ่อใหญ่อ้วนอัว อ่า
เออเดี๋ยวบอกให้ฟัง
เอาไว้ฟังเขาจะฟัง
เออเอาวะกัน
เอ
เออ
อโอเคเข้าใจแล้วเนี่ยแหละพ่อใหญ่อ้วนนี่
เราอยู่บ้านไหนไง
อยู่บ้านจัก
บ่มีดอกจากเขาเราดอกไม้บ่มี
บ่มีแล้ว
อยู่คุ้มไหนเง
คุ้มบ่รู้น่ะ จังซี่เด้อ อันมานี่นะ
ไปยัง
เออพ่อมาหอดก็หิวเข่าแห้ง
เอายุเขาก็บอกเขาว่าเจ้าภาพผู้ดีท่านเจ้าภาพคนเลี้ยงดีก็ยี่พอยแม่เลี้ยงดีมั้ย
บ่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  หิวเข่าตาตีตั้งแต่อยู่เชียงยืน
เออ
พอได้ลงบขสปั๊บเป็นบ่
เออ
หิวเข่าแห้งเขาไปสั่งเขา เขาเขียนไว้ว่าข้าวราดแกง เขาไปสั่งเลย
ฟังปุ๊บเลย
เอามามันบ่เป็นข้าวราดแกงมึงเอ้ย
เพื่อนเอายังไง
มันเป็นแกงราดข้าว ว้ายบัดนี้แห้งเหมือนไงล่ะกูแห้งตาที่หิวเข่าบัดนี้
โอ้เฮ้ย
พี่ตากูบ่กินแม่มันแล้ว
หาผิดเลย
กูเราไปเขาเซเว่นมึงแล้วซื้อ
ร้านสะดวกซื้อเลย
เออซื้อเขากองกองหนึ่งจบ
จบเลย
เพราะแต่มาคิดตังหน้าเคาน์เตอร์อ้าวพนักงานถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกบาท
เขาถามมาจากไหน
ยายเวฟไหม กูก็เลยว่ายายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยานเลยว่ะ
คำว่าเว็บนะเขาว่าโอปอ
โอ๊ะ
เออ
เอาบ้านกูเอิ้นมกหมอเนาะ
แน่ยังว่าอีกอยู่ประเทศนี้ เฮ้ยไม่เจ้ากระไรเนาะ
มันจักซี่
ไม่ยัง
ง่ายเล่นเฟซเป็น
เอออุ้ยเนี่ยท่านไหมท่านไหม
เออ ว่าสิมาสมัคร
ทำไมยัง
แต่กี้นี่เด้อลูกหลานสมัครเฟซให้ใหม่ๆได้จักสองเดือนเลยล่ะพอสมัครปุ๊บมันบ้า
เออ
นี่มาแล้ว
นี่ลูกสาวเพิ่น
ติ๋ง ลูกสาวเพิ่น
เออ
ใช่ล่ะ
เออ
วันนี้จากพี่หอมผู้ใดก่อน พี่หอมก็ฝากมาอันนี้ติ๋ง
ยายหอมผักมาเออฮะ
อันนี้ยะหง โอ้ฝากให้เขาชกน้ำมาเอาเนี่ยมันมาท่านสุกมึงไปบ่มวัน
เอาบ่เป็นหยังมันจอกลูกออกแม่แพ้ลูก โอ้ยยี่สิบบาทนี่แหม่
แน่ แจกให้ตุกข่อยน้ำแน่ปะนะ
ดิ
เอาบัตรจ้านี่เด้อ
ฮะ
บัตรนี่เล่นเฟซนั่น ลูกหลานมันสมัครให้เนาะเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไปเห็นมูมันโพดขึ้นมาว่าพอมันตายซะเด้ กูก็เลยจักสิแสดงความเสียใจอยู่ใส่ดอกเลยไปกดนี่โพดเยี่ยม แล้วเลย
แล้วเลย
เคลียร์ไปอีกบัด
ไม่ยัง
ไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทำไมอ่ะ
รับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้อง เยอะ
จำนวนมาก
กูเลยมาจากโคราชเลย
โอ้ยเพิ่นรับแต่สิบสี่สิบห้าเลยครับ
เอาก็นี่แหละสิบสี่อ่ะ
อายุติดแล้วนี่
พ่อสอกูนี่แหละ ได้อยู่ได้ได้อยู่เด้สิบสี่
โอ้ย ได้
เออ
เขาเปิดเจ้าห้องก็เจ้าห้องก็เติมเน็ตใช่ไหม
ดังแล้วกูเห็นว่าเห็นมือนี่
เปิดแล้วสมัครแต่สี่เดือนที่แล้วครับตอนนี้ทำสองวง
พี่
สาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาว่ารับแล้วเอากูหนีก่อน
ยาว มาลองเพลงทักษะให้ลองเพลงเป็นบ่ได้นี่
เอาลองเป็นตัวเอาปากมาอยู่แหม
เอาเผื่อเผื่อเผื่อ เพื่อศิลปินขาดจะได้เรียกใส่ ลองเป็นว่าเพลงนี่เป็นว่าเอา
เป็นเป็นเป็น
เอาให้ฟังหน่อย
ให้กำลังใจนะเด้อ
ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้
เคยรักเมียแน่วแน่ไม่แปร เปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้วันลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ ปาดอีหยังอีก
เสียงมันก็เสียงครับเสียงดีแน่แท้แต่ว่าเต็มแล้วครับนักร้อง
แน่ โอ้เต็มอีกแล้ว
เออ
เสียเรา
เอาจังสิเดี๋ยวนี้ต้องการตำแหน่งหนึ่งนี่ไม่ต้องการอยู่
ขอบคุณค่ะ อีหยังอีก
ต้องการคน อ้าวอีกแล้ว
ต้องการคนภาค
ใช่
นี่แหละอันกำนันเกียรติศักดิ์ด่ากูดีดีดอก
ข้าบางไหน
อีภาค
ต้องการคนเสียงใหญ่ๆครับ
เสียงใหญ่ๆ
เพราะว่าตอนนี้สาวน้อยแพนนะครับบอสจูหมอลำคณะแรกที่สั่งหนังครับ
เย่
หนังเรื่อง ขายอ้อ
เออพอจบค่ายอ้อนแล้วสั่งต่ออีก
สั่งเรื่องยัง
ค่ายเข่า
ค่ายออตนีบวงสรวงไปแล้วรอบหนึ่งบ่สำเร็จ
เย่
ก็เลยสีบวงสรวงอีกรอบสองวันที่สิบเอ็ดธันวา
อืม
เขียนและกำกับโดยทีมงานที่เขียนบุพเพสันนิวาส เขียนเรื่องร่างส่งเพราะฉะนั้นผลงานการแสดงบ่ต้องห่วงครับจอเงิน
เย่
นี่ต้องการคนเสียงเอกภาคแบบหัวม้วนไหม
บ้า
เออ
สวัสดีพี่น้องประชาชน เป็นไงพี่น้องสบายสบายดีอยู่หรือเปล่าพี่น้อง สบายดีไหมคิดถึงนะจ๊ะนะจ๊ะคิดถึงนะ รับกันหมดยังเงินหมื่นได้กันหมดยัง ฮะ บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาทุ่มด้วยหัวเดียม
อย่าเอาดูไปซะ